มาเลยครับทุกท่านทุกคนเรามาตามข่าวสารกันต่อในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับโอ้โหตามข่าวสารของคริสเตียนพูลิซิชกันหน่อย มีรายงานจากเกาโชมากาโต้ครับสื่อแดนพิซซ่าก็บอกว่าทั้งลิเวอร์พูลแมนยูตอนนี้ จับตาพูลิซิชค่าตัว60ล้านยูโรนะครับโอ้โหสูงอยู่นะ รายงานก็บอกว่าลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับต่างสนใจคริสเตียนพูลิซิชปีกมะกันของ AC มิลาน ดาวเตะทีมชาติสหรัฐอเมริการายนี้ทำผลงานโดดเด่นในฤดูกาลนี้ครับยิงไป5ประตูกับ4แอสซิสต์จากการลงสนาม17เกมใน11เกมนะครับในซีเรีย โอ้จากนั้นของเอซีมิลานไม่ต้องการปล่อยพูลิซิชออกจากสโมสรแต่ก็ยอมใจอ่อนแน่ๆหากได้ข้อเสนอที่สูงระดับหนึ่งนะครับ รายงานก็บอกว่าลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูแล้วก็เวสต์แฮมเนี่ยต่างสนใจอยากจะได้ตัวคริสเตียนพูลิซิชกลับมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกครั้งหลังจากที่เคยเล่นให้กับสิงห์บลูเชลซีและไม่ปังนะครับ เชื่อว่าปีศาจแดงดำอย่าง AC มิลานครับพร้อมพิจารณาข้อเสนอหากมีเงินไม่น้อยกว่า60ล้านยูโรมาให้พวกเขาพิจารณาในการปล่อยตัวคริสเตียนพูลิซิชนะครับ แมนยูลิเวอร์พูลว่ายังไง สนใจหรือเปล่าสำหรับคริสเตียนพูลิซิชตอนนี้จับตามองอยู่นะครับก็ต้องมารอดูสถานการณ์นะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะล่าสุดก็แฟนบอลแดนลุงแซมเสียงแตกครับพูลิซิชเต้นท่าของทรัมป์นะครับในการยิงประตูนำร่องให้กับทีมชาติสหรัฐอเมริกานะ ก็ถือว่าคริสเตียนพูลิซิชครับแข้งทีมชาติอเมริกันรายนี้ทำเอาแฟนบอลลุงแซมฮือฮาหลังฉลองประตูของเขาด้วยท่าเต้นอันเป็นเอกลักษณ์ของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ พูลิซิชเป็นผู้ทำประตูแรกให้กับทีมในเกมกับเรกกี้บอยในศึกเนชั่นลีกนะครับโซนคอนคาเคฟนัดที่2ของทีมชาติสหรัฐอเมริกา ก่อนจะออกสเต็ปด้วยท่าอันโด่งดังของโดนัลด์ทรัมป์ครับผู้ที่ได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐในการฉลองประตู และแม้จะไม่ใช่ครั้งแรกที่นักเตะชื่อดังรายนี้แสดงความสนับสนุนทรัมป์แต่แฟนบอลลุงแซมหลายคนเสียงแตกผิดหวังกับการที่เขาแสดงความศรัทธาต่อผู้นำโลกในวัย 78 ปีอย่างโดนัลด์ทรัมป์นะครับบางคนก็ไม่ชอบอะไรเงี้ย แฟนบอลคนหนึ่งเขียนระบายผ่านแอป X ครับบอกว่า พูลิซิชเต้นท่าทรัมป์หรอวะหมดศรัทธาเลยไอเวนเอ้ยแฟนบอลอีกคนก็เริ่มก่อนจะจัดหนักก็บอกว่าคริสเตียนพูลิซิชเต้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ชายที่ต้องการริบสัญชาติเพื่อนร่วมทีมสหรัฐอเมริกากว่าครึ่งทีมซึ่งเต็มไปด้วยคนที่ถือทั้ง1และ2สัญชาติ พูลิซิชเขาสามารถไปเล่นในยุโรปได้ก็เพราะพาสปอร์ตโครเอเชียของเขาข้าสาบานได้เลยว่าไอ้โง่มาก้ากลุ่มผู้สนับสนุนทรัมป์พวกนี้โง่มันลงไปเรื่อยๆเลยขณะที่แฟนบอลอีกคนก็จัดหนักไม่แพ้กันก็บอกว่า พูลิซิชกำลังฉลองให้ทรัมป์เหรอไอ้น้องชายคนนี้มันน่ารังเกียจจริงๆว่ะ โอ้โหอันนี้ก็คือสิ่งที่ทางด้านของแฟนบอลหลายคนเสียงแตกนะครับ ยิงประตูเข้าแล้วไปเต้นท่าฉลองดีใจด้วยท่าอันเป็นเอกลักษณ์ของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ โอ้โหประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกานี่แหละครับคนนี้แหละฮะ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ นั่นแหละครับศรัทธาในทรัมป์ครับสำหรับคริสเตียนพูลิซิชก็เสียงแตกมีคนทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบนะครับ ยิ่งไปเต้นแบบนี้ก็เปิดกระแสเข้ามาอีกเดี๋ยวมารอดูครับว่าจะมีการตอบโต้อะไรยังไงบ้าง สำหรับกระแสการเต้นของคริสเตียนพูลิซิชนะครับเป็นท่าของโดนัลด์ทรัมป์เนาะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะเดี๋ยวเราไปตามกันต่อนะครับข่าวสารของลีคลาสลีย์ครับ กุนซือขาตทัพของทีมชาติอังกฤษนะครับก็บอกเลยนะถ้าอังกฤษเล่นแบบนี้โอ้โหเชื่อว่าอังกฤษดีพอจะคว้าแชมป์โลกนะครับสำหรับลีคลาสลีย์ โอ้ถ้าฟอร์ม สม่ำเสมอฟอร์มคงเส้นคงวาเล่นแบบสนุกสนาน enjoy นะครับมันก็ระดับซูเปอร์สตาร์อยู่แล้วนะมันก็มีความสุขนะครับ ลีคลาสลีย์ครับเชื่อว่าทีมชาติอังกฤษนั้นมีขุมกำลังที่ดีพอที่จะคว้าแชมป์โลก ฟุตบอลโลก 2026 ภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลนะครับ กุนซือวัย 51 ปีจะเริ่มงานกับสิงโตคำรามในวันที่ 1 มกราคมสำหรับทูเคิลนะภายใต้สัญญา 18 เดือนของเขากับทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษพร้อมภารกิจสำคัญในการหยุดสถิติไร้แชมป์ของทรีไลออน ในขณะที่ทางลีคลาสลีย์ครับเชื่อว่าขุมกำลังชุดปัจจุบันของพวกเขานั้นสามารถประสบความสำเร็จได้ในทัวร์นาเมนต์ที่อเมริกาเหนือ คลาสลีย์ก็กล่าวบอกว่า ผมคิดว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะ ผมคิดว่าเรามีความสามารถในการประสบความสำเร็จนะ พวกเรามีอาวุธครบมือ เราแค่ต้องใช้งานพวกเขาให้ถูกต้องเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ลีคลาสลีย์ ได้ออกมาเชื่อมั่นในขุมกำลังทีมชาติอังกฤษชุดปัจจุบันนะครับ ว่าสามารถจะก้าวไปสู้กับ การคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2026 ได้ ก็ต้องมารอดูนะครับว่าจะแข่งโป๊กหรือเปล่าในส่วนนี้สำหรับอังกฤษ เดี๋ยวมารอดูว่าทูเคิลจะทำอังกฤษสไตล์ไหนหลังจากนี้ไปนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกันหน่อยนะครับเทรนต์อาร์โนเองก็นั่นแหละครับก็ต้องมารอดูสถานการณ์นะ ก็ต้องตามกันไปเรื่อยๆครับจากด้านของเปอร์ตี้นะครับไม่ชัวร์ว่าเทรนต์อาร์โนจะไปลงเอยกับเรอัลมาดริดหรือเปล่าเพราะว่าลิเวอร์พูลก็ทีมใหญ่เหมือนกันนะครับทีมใหญ่ไม่แพ้มาดริดแหละ ฉะนั้นของ เอมเรียเปอร์ตี้นะครับผมอดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสไม่มั่นใจว่าเทรนต์อาร์โนแบ็คขวาของลิเวอร์พูลเนี่ยจะย้ายไปมาดริดหรือไม่หลังจบฤดูกาลนี้ เทรนต์กำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลแล้วครับหลังจบฤดูกาลแล้วก็มีกระแสข่าวอย่างหนักว่ามาดริดเนี่ยอยากได้ตัว เปอร์ตี้เองก็บอกว่า คุณรู้อะไรไหมผมไม่ชัวร์เรื่องของอเล็กซานเดอร์อาร์โนกับมาดริดหรอกนะ เขามีโอกาสที่จะอยู่ต่อกับสโมสรยักษ์ใหญ่และเขาสามารถกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์และอยู่กับสโมสรที่พิเศษอย่างลิเวอร์พูลต่อไปได้ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยสำหรับเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะเด็กท้องถิ่นและเป็นแฟนของสโมสร หากเขาย้ายไปเรอัลมาดริดเนี่ยเขาก็จะลงสนามทุกฤดูกาลพร้อมความหวังว่าการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ผมคิดว่าสำหรับลิเวอร์พูลก็เหมือนกัน ลิเวอร์พูลนั้นทุกครั้งที่มีส่วนร่วมกับแชมเปี้ยนลีกเนี่ยพวกเขาต้องการเอาชนะแต่พวกเขาไม่ได้มีประวัติศาสตร์ในแบบเดียวกับมาดริดในการแข่งขันรายการนี้มาดริดคือจุดอ้างอิงของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ลิเวอร์พูลก็เป็นสโมสรยักษ์ใหญ่ เจอร์เก้นคล็อปวางสโมสรเอาไว้บนเวทีนี้และพวกเขาควรอยู่บนเวทีนี้ไปตลอดกาลพวกเขาคือสโมสรที่ควรแข่งขันรางวัลใหญ่ที่สุดในวงการฟุตบอลเสมอสำหรับลิเวอร์พูล อันนี้คือสิ่งที่เอมานูเอล เปอร์ตี้นะครับได้ออกมาแสดงความคิดเห็นไม่ชัวร์ ที่ว่าเทรนต์อาร์โนจะย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดหรือเปล่าในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ มารอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับ Triple Reward ลุ้นแหลกแจกกระหน่ำนะครับกับ U-Score 365 นะครับก็ถือว่าจัดให้แบบจุกๆเลย 11,111 บาท 60 รางวัลในเดือนนี้ครับ 1,000 บาท 60 รางวัลทุกสัปดาห์ที่จัดให้นะครับรวมไปถึงแจก iPhone 16 สัปดาห์ละ 5 เครื่องนะจนจบเดือนนี้เลยนะในเดือนพฤศจิกายนวันนี้วันที่ 19 แล้วนะครับก็ไปร่วมลุ้นสนุกกันได้ที่ U-Score 365 แอดไลน์ไปได้เลยเมียดำนาด้วย นะก็ฝากไว้ด้วยครับกิจกรรมที่เอามาฝากกัน ไปทิ้งทวนกันที่ข่าวสารของโจชัวเซิร์กเซ่หน่อยนะครับโอ้สถานการณ์กับแมนยูมันระส่ำระสายนะครับฟอร์มมันตกลงไปอะไรต่างๆมันไม่ค่อยเข้าท่า รายงานก็บอกว่าแมนยูเนี่ยพร้อมยื่นเซิร์กเซ่บวกกับอีก25ล้านปอนด์นะครับแลกกับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะที่ตอนนี้ไปเล่นยืมตัวกับกาลาตาซารายที่ตุรกีนะครับ มาหรือเปล่าโอซิมเฮนก็ถือว่าเป็นรายงานข่าวท้องถิ่นนะครับโอ้โหของมาติโน่นะครับบอกว่าแมนยูเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอ25ล้านปอนด์พร้อมแนบโจชัวเซิร์กเซ่เพื่อคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนมาจากนาโปลีนะครับ เซิร์กเซ่เนี่ยย้ายจากโบโลญญามาอยู่กับแมนยูด้วยค่าตัว 36.5 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้จะออกสตาร์ทได้อย่างสดใสด้วยการทำประตูได้ตั้งแต่ในเกมประเดิมสนามกับฟูแล่มในนัดเปิดฤดูกาลแต่ต้องบอกว่าเซิร์กเซ่เนี่ยกลับไม่สามารถทำประตูได้อีกเลยนับตั้งแต่นั้นมา การเข้ามาของรูเบน อโมริมทำให้เกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับอนาคตของเซิร์กเซ่กับสโมสรโดยรายงานในช่วงที่ผ่านมาบอกว่าอโมริมเนี่ยไม่เชื่อมั่นในตัวดาวยิงรายนี้อย่างเซิร์กเซ่นะครับ แต่รายงานก็บอกว่าแมนยูเตรียมยื่นข้อเสนอโดยแนบเซิร์กเซ่เป็นส่วนหนึ่งในการคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนมาจากนาโปลีเอามาร่วมทีม ค่าฉีกสัญญาของโอซิเมนในถิ่นสตาดิโอดิเอโกมาราโดน่านั้นสำหรับทีมนอกเซเรียนะครับอยู่ที่ประมาณ63ล้านปอนด์ แต่ทางแมนยูเชื่อว่าพวกเขาสามารถคว้า ดาวยิงทีมชาติไนจีเรียอย่างโอซิมเฮนมาร่วมทีมได้ด้วยข้อเสนอ25ล้านปอนด์พร้อมเซิร์กเซ่ในข้อเสนอนะครับ ว้า เรามารอดูแล้วกันนะครับสถานการณ์ของโจโฉเซิร์กเซ่แล้วก็ การที่โอซิมเฮนนะครับจะต้องโยกออกจากกาลาตาสรายถ้าหากฟอร์มดีแบบนี้หลายทีมจับจ้องอยู่อยากได้อยู่แล้วครับสำหรับทางด้านของ วิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับฟอร์มดีนะครับต้องบอกว่าเป็นนักเตะอีกคนที่ฟอร์มดีนะเล่นได้สบายๆสนุกๆเลยนะครับ ก็มารอดูแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงในส่วนนี้นะมีความคืบหน้ามากน้อยอะไรยังไง ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง นะครับผม ทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นอะไรยังไงในช่วงแบบนี้ครับช่วง บ่ายๆนะครับบ่ายๆเย็นๆแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ก็มาพูดคุยได้เลย ติดตามกันไปยาวๆเลยขอบพระคุณมากที่อยู่ด้วยกันมานะครับเดี๋ยวก็จะพยายามอัปเดตข่าวสารกันไปต่อเนื่องนะครับ รักทุกท่านทุกคนเหมือนเดิมเสมอจากใจของเอฟชนายุทธแล้วก็สเก็ตฟุตบอลนะครับ ไปด้วยกันครับโอ้ก่อนหมดปีนี้ขอได้ไหม 150,000 Subscribe นะครับไปด้วยกันหน่อยนะครับ ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีผมถ้าไม่มีผมก็ไม่ได้อ่านข่าวละนั่นนะฮะ ก็นะฮะรักทุกท่านทุกคนเหมือนเดิมเสมอนะครับไปด้วยกันยาวๆครับเรา